14 นาฬิกากันนะครับ พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการฐานสูงสุดและอดีตผู้บัญชาการฐานบกได้เปิดบ้านเพื่อแถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุปาระเบิดหน้าศาลอาญารัชดาเมื่อคืนวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาครับเราไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับคุณอารยาโพจาผู้สื่อข่าวสปริงนิวรายงานสดทางโทรศัพท์มาจากบ้านพักของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรจังหวัดปทุมธานีครับเชิญครับคุณอารยาครับ
สวัสดีค่ะคุณอบนิธิคะ
บรรยากาศล่าสุดที่งานแถลงข่าวบ้านพลเอกชัยสิทธิ์เป็นไงบ้างครับ
ค่ะเมื่อครู่ที่ผ่านมานะคะพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรค่ะก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับคดีที่มีการซัดทอดนะคะว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการปา ระเบิดที่บริเวณด้านหน้าศาลอาญานะคะพร้อมทั้งระบุว่ายอมรับค่ะว่าอาจจะเคยรู้จักผู้ต้องหาจริงนะคะเนื่องจากว่าเคยมาขอข้าวขอน้ำกินนะคะตามประสาที่ทุกคนนั้นเดินเข้ามาหาในลักษณะขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเองนั้นก็ยืนยันนะคะว่าความบริสุทธิ์ใจของตนเองค่ะพร้อมทั้งประกาศนะคะว่าจะพร้อมที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่ากรณีที่หลังจากที่ได้มีการฟังคำแถลงของทางผู้ต้องหาทั้งสองรายแล้วมีการซัดทอดมาถึงตัวเองนะคะบอกว่าในระหว่างการถามคำถามนั้นมีการถามคำถามชี้นำค่ะซึ่งตัวเองนั้นก็มองว่ามีความพยายามจงใจที่จะ ชี้เป้ามาที่ตระกูลของตัวเองแล้วก็มาที่ตนเองด้วยนะคะและในขณะเดียวกันนะคะก็ระบุว่าจะมีการฟ้องร้องกับทาง ผู้ที่มีการกล่าวคำถามชี้นำนะคะแล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าการที่ทางผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์นั้นได้มีการประกาศว่าจะออกหมายจับตนเองนั้นก็บอกว่าพร้อมและยินดีเสมอค่ะพร้อมทั้งระบุด้วยนะคะว่าตนเองนั้นมีความบริสุทธิ์ค่ะและจะไม่หนีไปไหนด้วยนะคะพร้อมทั้งมีการขอความเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับตนเองและตระกูลชินวัตรด้วยค่ะแล้วบอกว่าตระกูลชินวัตรนั้นยังมีคนดีอยู่ในสังคมนะคะแล้วก็อยากให้ความเป็นธรรมแก่ตัวเองด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะสีหน้าสีตาของพลเอกชัยสิทธิ์นั้นไม่ได้มีความลักษณะเคร่งเครียดแต่อย่างใดนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทักทายบรรดาผู้สื่อข่าวโดยเฉพาะบรรดาผู้สื่อข่าวสายทหารที่ มีการติดต่อขอสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ค่ะพร้อมระบุว่ายินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างเสมอค่ะ
ครับขณะนี้ขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะที่บ้านของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนั้นมีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
แถลงข่าวเสร็จไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะตอนช่วงนี้ขณะนี้นะคะก็กำลังอยู่ระหว่างการทักทายแล้วก็พูดคุยกับทางบรรดาผู้สื่อข่าวด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณโอมิธิคะพลเอกชัยสิทธิ์นั้นก็ยังได้ร้องเพลงผู้ชายนักสู้นะคะให้กับบรรดาผู้สื่อข่าวฟังนะคะแล้วก็บอกว่าตนเองนั้นเป็นลูกผู้ชายนักสู้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ด้วยค่ะซึ่งก็ยังคงนั่งทักทายแล้วก็พูดคุยตอบข้อซักถามกับผู้สื่อข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็บางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับกันบ้างแล้วค่ะบรรยากาศถือได้ว่าไม่ตึงเครียดนะคะทางสอบถามไปกับทางพลเอกชัยสิทธิ์ว่ามีความเครียดในประเด็นที่ถูกซัดทอดนี้ไหมท่านบอกว่าไม่มีความเครียดแต่อย่างใดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอารยา